ร่วมยินดีดาราสาวค่ะ ต้องบอกว่าคลอดทายาทคนแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ วันนี้เราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนางเอกสาวคนนี้นะคะ ฝ้ายนิชานันท์ค่ะ เธอเป็นสาวสวยที่แซ่บมากๆ เรียนจบปริญญาตรี คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ สำหรับผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับเธอนั้นก็มีละครเรื่องลอยรักรอยบาปค่ะ ก็มีผลงานมากมายหลายเรื่องเลยทีเดียว ปัจจุบันเธออายุ 37 ปีกันแล้วค่ะ ล่าสุดต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ป้ายแดงฝ้ายนิชานันท์และสามีอย่างคุณวยูน ที่ล่าสุดนี้ให้กำเนิดลูกสาวคนแรกเป็นที่เรียบร้อยชื่อน้องยูนิ สาวฝ้ายเองออกมาชี้แจงข่าวดีผ่านอินสตาแกรมนะคะ เป็นภาพสุดอบอุ่นพร้อมแคปชั่นว่า สวัสดีค่ะ หนูชื่อยูนิ เป็นลูกสาวของป๊าป๊ายูนและมามีฝ้าย ทางทีมงานต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ